รู้ทันหุ้นบ่ายเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นช่วงนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลจากบล.บัวหลวงนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยพรค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ คุณชัยพรคะทิศทางตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้น่าจะแกว่งตัวกรอบแบบไหนคะ
เอ่อในแง่ของตลาดหุ้นไทยผมคิดว่าโอกาสที่เราจะเห็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในระดับที่ยังทรงๆหรือขึ้นก็ยังเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
เอ่อในแง่ของตลาดเมืองไทยเองตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าอยู่ในโซนของทางด้านจิตวิทยานะครับเพราะว่า เอ่อโซนตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย จุด ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดเนี่ยเป็นโซนที่ในเชิงของนักเทคนิคหรือดูชาร์ตด้วยกันบอกว่าเป็นจุดที่อยู่ในโซนของการขายครับ
อืม อย่างนี้แนะนำกลยุทธ์ช่วงนี้ยังไงดีคะ ใครมีหุ้นในพอร์ตเยอะ
ในแง่ของเราเองในแง่ของเราเองกลยุทธ์ที่เราใช้ในช่วงนี้ส่วนใหญ่เราก็จะ เน้น ในส่วนของหุ้นที่เป็น ตัว cash flow ดีนะครับมีเงินปันผลค่อนข้างดี
ๆค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ก็ถือว่าปรับตัวได้ดีกว่าตลาดนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็เวลาตลาดมีแรงเทขายทางกำไรเนี่ย ความผันผวนของราคาหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ก็จะน้อยด้วย
ช่วงนี้ทางบล.บัวหลวงนี่แนะนำให้นักลงทุน มีหุ้นอยู่ในพอร์ตกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เอ่อตอนนี้ของเราคงไม่สามารถบอกว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ราคาของหุ้นโดยส่วนใหญ่ก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงพอสมควร อันนี้เราก็ดูจากในเรื่องของตัว valuation นะครับ
ค่ะ
ณวันนี้เราก็เทรดกันอยู่ที่ พี อี ที่บนประมาณการกำไรเนี่ยของปีนี้ เกือบเกือบสิบสามเท่า
อืม
นะครับ ในแง่ของตลาดหุ้นเองเนี่ยเฉลี่ย ระยะยาว พี อี ก็ไปอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดห้า เท่า ก็แสดงว่าณวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นของเราก็เริ่มเทรด
ค่ะ
ถือว่ามีพรีเมียมครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยระยะยาวของตลาดหุ้นเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามองในแง่ของตลาดหุ้นเมืองไทยเมื่อเทียบกับ อาเซียนด้วยกันก็ยังถือว่าเรา discount นะครับ ถ้าเราเทียบกับอินโดนีเซียเทียบกับฟิลิปปินส์ ก็ต้องบอกว่า valuation ของตลาดหุ้นเมืองไทยเราก็ยังถือว่าต่ำกว่า นะครับตลาดหุ้นอื่นที่อยู่ในโซนเดียวกันอาเซียนเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่ในแง่ของเงินปันผลของเราดูเหมือนจะมากกว่า นะครับแล้วก็การขยายตัวของกำไรของบริษัทจดทะเบียนบ้านเราก็ยังอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ มีหลายกลุ่มไหมคะที่ราคานั้นวิ่งมาไกลกว่าปัจจัยพื้นฐานแล้ว แล้วก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะ
เอ่อจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่ของตลาดนะครับ
ค่ะ
เรามักจะเห็น หุ้นตอนนี้ส่วนใหญ่เทรดอยู่ในระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวในเชิงของ valuation เอ่อแต่ว่ายังไม่ถึงกับสูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ ข้อมูลในอดีตนะครับเพราะว่าถ้าข้อมูลในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงที่ เศรษฐกิจอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวแล้วก็ เม็ดเงินจากต่างชาติวิ่งเข้าตลาดบ้านเราเนี่ย ตลาดเราก็สามารถที่จะเทรดไป หนีจากในส่วนของค่าเฉลี่ยระยะยาว ก็ไปได้สักระยะหนึ่งมากกว่านี้พอสมควรนะครับเพียงแต่ผมคิดว่าตลาดทุนเมืองไทย ระยะสั้นอาจจะมีการปรับตัวบ้างโดนเทขายกำไรบ้างนะครับเพราะว่า เรา เห็นหุ้นปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ระดับ หนึ่งพัน จุดยังไม่ได้มีการปรับตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ก็จะมีแรงเทขายทำกำไรเพราะว่าถ้าตลาดหุ้นขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าหุ้นที่ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็อาจจะมีผลกำไรมากกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะฮะมันก็จูงใจให้คนอยากเทขายทำกำไรเหมือนกัน ครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้จะเริ่มทยอยเปิดสายนะคะ คุณผู้ชมอยากปรึกษากลยุทธ์การลงทุนตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้กับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญจากบล.บัวหลวงนะคะ โทรศัพท์เข้ามากันได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม นะคะ ไปที่สายแรกเลยนะคะ คุณพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เออ อยากสอบถามเกี่ยวกับตัว ที ซี ซี ถ่านหินค่ะ
ค่ะ
เออ ว่าเป็นยังไงเห็นลงเอาลงเอาค่ะ
ที ซี ซี นะคะ
จ้า
ถ่านหินซื้อหรือยังคะตัวนี้
ซื้อแล้วค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุนสามบาทยี่สิบค่ะ
ค่ะ ตัวเดียวนะคะ
จ้า
ค่ะ คุณชัยพรเชิญค่ะ
ครับก็ ในส่วนของราคาหุ้นก็ก็ถือว่าลงไม่มากนะครับเพราะว่าณวันนี้ก็ยังเทรดกันอยู่ที่สามบาทสิบ นะครับก็คือลงไปจาก
ค่ะ
สิบสตางค์นะครับที่ท่านผู้ฟังถามมานะครับ ถ้าดูในแง่ของตัว ราคาหุ้นค่อนข้างจะเทรดเป็นไซด์เวย์นะครับอยู่ในกรอบนะครับ ถ้าดูในแง่ของโมเมนตัมของหุ้น ผมยังคิดว่าหุ้นตัวนี้จะยังเทรดอยู่ในกรอบต่อไปนะครับยังไม่ได้มีสัญญาณในเชิงบวกนะครับ ในแง่ของถ่านหินเอง เอ่อเราไม่ได้ตามตัวนี้โดยตรงนะครับส่วนใหญ่ในแง่ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยเราก็จะ follow ในส่วนของตัวบ้านปูนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบ้านปูเองราคาหุ้นก็ก็ก็โดนขายเหมือนกันนะครับสาเหตุก็เพราะว่าประเด็นในประเทศจีนนะครับเขาชะลอตัว นะครับคนก็คาดการณ์ว่าในด้านของการใช้พลังงาน ก็จะชะลอด้วยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ การเก็บภาษีอะไรต่างๆในบางประเทศนะครับฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าถ่านหิน ถ้าจะฟื้นตัวจริงๆอาจจะอยู่ในช่วงของประมาณสักปลายไตรมาสสองหรือประมาณกลางปีครับ
ค่ะ จุดที่ต้อง cut loss เชิงเทคนิคตัวนี้นี่อยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ผมมองว่าน่าจะอยู่ที่สามบาทนะครับถ้าราคาหุ้นไม่ต่ำกว่าสามบาทไม่น่ามีปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ ลองพิจารณาดูนะคะ
ครับ
ไปต่อที่สายของคุณสุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญถามได้เลยค่ะ
อยากทราบว่า ไอ เอช แอล นี่แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่คะ เพราะว่ารอซื้อรอกินปันผลนี่จะได้ไหมคะ
ตัวตัวนี้ซื้อไว้แล้วนะคะ
ค่ะแค่นี้นะคะ ค่ะ ที่แปดบาทอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเอ่ออินเตอร์ไฮก็ทำเกี่ยวกับเบาะรถยนต์นะครับ
ค่ะขอบคุณ
เอ่อราคาหุ้นณวันนี้ก็ฟื้นตัวค่อนข้างมากนะครับหลังจากน้ำท่วมนะครับ ราคาฟื้นตัวขึ้นมาจากระดับห้าบาท ตอนนี้ก็อยู่ที่แปดบาทนะครับก็มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่าณวันนี้เองเนี่ย ในแง่ของราคาหุ้นถ้าจะไปต่อจากนี้นะครับคงต้องรออีกสักระยะหนึ่งให้กลุ่มของออโต้ในบ้านเราฟื้นตัวเต็มที่นะครับ ในแง่ของนักลงทุนเองนะครับตอนนี้ที่ จะซื้อหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวสมบูรณ์แอดวานซ์กับสแตนเล่นะครับซึ่ง เป็นตัวที่ได้รับออเดอร์จากบริษัทยักษ์ใหญ่
ค่ะ
นะครับของกลุ่มออโต้ของบ้านเราอย่างชัดเจนนะครับส่วนอินเตอร์ไฮผมคิดว่าจะเป็นกลุ่มที่ตามหลังมานะครับณวันนี้ราคาหุ้น ผมคิดว่าก็ยังอยู่ในในภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ ตราบใดที่ราคาหุ้นไม่ต่ำกว่าเจ็ดบาทไม่น่ากลัวอะไรนะครับ
ค่ะ นะคะ อ่า ดูแนวโน้มนี่ถือรับปันผลดีไหมคะตัวนี้
ได้ครับ
ได้เหมือนกันนะคะ
ได้ครับนะครับในแง่ของราคาหุ้นผมคิดว่าน่าจะสุดท้าย น่าจะสัมพันธ์กับในส่วนของ ออโต้ตัวใหญ่ๆในบ้านเรานะครับอย่างสมบูรณ์แอดวานซ์อย่างสแตนเล่นะครับแล้วก็อาปิโกไฮเทค นะครับเพียงแต่ว่ากลุ่มพวกนั้นจะเป็นกลุ่มที่ เหมือนกับว่าอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนก่อนเพราะว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่า
อืมนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวลองพิจารณาดูนะคะว่าจะเพิ่มตัวอื่นด้วยหรือเปล่านะคะ ไปต่อที่สายของคุณอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะค่ะอยากถามว่าอ่าพฤกษารับปันผลดีไหมคะ
ค่ะ ต้นทุนเท่าไหร่คะตัวนี้
แถวๆนี้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะตัวเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณชัยพรเชิญค่ะ
ครับก็ผมคิดว่ารับได้นะครับเรากำลังมองว่าพฤกษากำลังอยู่ในช่วงของการ พลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นนะครับ ยอด presale ของพฤกษาเนี่ย แต่เดิมอยู่ไตรมาสละประมาณสัก หกพัน ล้านนะครับวันนี้ก็ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นะครับ ในแง่ของตัวบริษัทเองผมคิดว่าด้วยแฟรนไชส์ นะครับหรือชื่อเสียงของเขาเนี่ยก็แม้ว่าจะถูกผลกระทบไปบ้างจากในเรื่องของ หมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม แต่ว่าในแง่ของตัวชื่อเสียงต่างๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังเป็นแฟรนไชส์ระยะยาวนะครับ หลังจากปีนี้ไปถ้าเหตุการณ์เราไม่เจอน้ำท่วมนะครับติดต่อกัน ผมคิดว่า ความมั่นใจของนักลงทุนนะครับในระยะยาวก็จะกลับมาณวันนี้เรากำลังเชื่อว่าพฤกษาน่าจะอยู่ในภาพของการฟื้นตัวแล้วก็ราคาที่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นไปเนี่ยนะครับเราน่าจะเห็นราคาหุ้นตัวนี้ขึ้นไปเทรดตรงเลเวลประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทนะครับก็ยังไงอดทนนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ คุณชัยพรคะสุดท้ายอยากจะให้ช่วยแนะนำกลุ่มสื่อสารนิดนึงนะคะ
ครับ กลุ่มสื่อสารส่วนใหญ่ผมก็ จะแนะนำในส่วนของกลุ่มที่เป็นกลุ่ม lead นะครับ
ค่ะ
กลุ่ม lead ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นสามบริษัทใหญ่ นะครับเอ่อ Advance เอ่อ ดี แท็ก แล้วก็ในส่วนของตัว InTouch เอ่อราคาขึ้นมาณวันนี้นะครับถ้ามองกันในเรื่องของตัว แกปแล้วเนี่ย ดี แท็ก ยังเป็นพิกอันดับหนึ่งของเรานะครับในเชิงที่ว่ามองแล้วอัพไซด์เยอะสุด
ค่ะ
ผมคิดว่าราคาของหุ้นกลุ่มนี้คงจะ จะยังค่อยๆขึ้นไปต่อนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ในช่วงของการ ทำ Public Hearing แล้วก็เปิดประมูลนะครับในส่วนของ สามจี ในช่วงของราวๆไตรมาสสามนะครับหุ้นกลุ่มนี้ก็คงจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ
แม้ ดี แท็ก ช่วงนี้จะปรับตัวขึ้นมา
ครับ
ก็ยังดูราคาน่าที่จะเข้าไปทยอยสะสมได้ใช่ไหมคะ
เอ่อดีแท็ก เองถ้ามองกันใน ราคาปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทางบัวหลวงเราทำไว้หนึ่งร้อยสองบาทนะครับ
ค่ะ หนึ่งร้อยสองบาทนะคะ
ถ้ามองในในในกรอบระยะสั้นนะกัน ถ้ามองในกรอบระยะสั้นหน่อย จริงๆแล้ว ดี แท็ก เองก็ขึ้นมาถึง ระดับที่ผมพอใจแล้วนะครับจากการที่เราคุยกับนักลงทุนมาในช่วงของ
ค่ะ
สองถึงสาม สัปดาห์ ระดับประมาณ แปดสิบ แปดสิบสาม ตรงนี้ก็ก็ถือเป็นระดับที่ดีผมคิดว่าถ้าระยะสั้นโมเมนตัมของหุ้นยังดีต่อเนื่องเนี่ยเราคงจะเห็นขึ้นมาเทรดระดับประมาณสักใกล้ๆแปดสิบแปดบาทครับ
ค่ะ สำหรับ อ่า InTouch กับ ดี แท็ก ราคาราคาเป้าหมายที่ทางบล.บัวหลวงให้ไว้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อ InTouch เองเนี่ยเอ่อเราให้เป้าหมายไว้อยู่ที่หกสิบสี่บาทนะครับ
กับ Advance นะคะ ค่ะ
ในแง่ของตัว
Advance
ดี แท็ก อยู่ประมาณ
Advance นะคะโทษทีค่ะ
อ่าครับ อ๋อครับ Advance เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลจากบล.บัวหลวงนะคะ ดูแนวโน้มหุ้นยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะคะ สำหรับกลุ่มสื่อสารถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะวิ่งขึ้นมาแรงนะคะ โดยเฉพาะ InTouch กับ Advance นี่วิ่งไปก่อน ดี แท็ก เนี่ยเพิ่งตามเข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าหากมีการประมูล สามจี เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ตามหลักที่กสทช.มีการกำหนดไว้นะคะ ก็น่าจะทำให้ราคานั้นวิ่งไปได้ต่อนะคะ ให้เป้าหมายไว้สำหรับ ดี แท็ก ที่ หนึ่งร้อยสอง บาทนะคะ สำหรับ InTouch ค่ะอยู่ที่ หกสิบสี่ บาทนะคะ Advance หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ ก็ลองพิจารณาปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วขอให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้นะคะ ธนวัฒน์และทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ